ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อันนี้นะคะวันเกิดหนูเป็นวันที่แม่ทรมานนะคะ หนูให้ค่ะ วันนี้ไม่รอบนี้ไม่มีไม่มีพวงมาลัยค่ะ
คืออะไรอ่ะ วิจารถ่ายไปด้วยเหรอ ขอบคุณนะลูก รักนะ รักที่สุดในหัวใจแม่ แล้วก็เป็นคนที่แม่ทำอะไรให้ทุกรัก แล้วก็ขอให้ลูกอ่ะ มีความสุข อย่าหนีแม่ทีขอให้ลูกมีทุกสิ่งทุกอย่าง
มันน่าหนูแย่ไงตอนเนี้ยแล้วนี่หนูซื้อเคสให้ทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยกลับมาทำแล้วกันเนาะ
เออ แม่รู้ว่าสิ่งที่หนูให้
เพราะรู้ว่าแม่ชอบนี่ค่ะ
อุ้ยแม่รู้
ใช่ไหม สไตล์เวอร์
แม่รู้ว่า สิ่งที่ต้องติดตัวเราตลอดเวลาคือโทรศัพท์กับรถ หนูเป็นคนที่รู้ใจแม่มากที่สุด รักแบบไม่มีวันหยุด รักตลอดชีวิตที่แม่มีหนู ดูแลตัวเองนะลูกนะ ดีใจที่สุดที่หนูเป็นตัวอย่างของความรักในประเทศไทย จุ๊บจุ๊บรักหมดใจ เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ แม่ก็จะทำงาน วันนี้ก็ให้ลูกมีความสุข
ค่ะ
นะ แม่มีหัวใจให้นะ
ลูกเหนื่อยค่ะพรุ่งนี้ลูกต้องถ่ายหนังร้ายค่ะ
โอ้เหรอแม่เห็นแล้วเห็นชุดหนูแล้ว
ใช่ค่ะ วันสุดท้ายค่ะ
ใช่ไหม พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ไปไหมคะ
กี่โมงคะ
เดี๋ยวให้คิวบอกเลยค่ะ
ค่ะกี่โมง
ต้องให้คิวบอกค่ะจำไม่ได้ค่ะ
พรุ่งนี้แม่มีไลฟ์สองทุ่ม แต่แม่จะตามไป แต่
อ๋อมันน่าจะก่อนไม่รู้อ่ะอ่ะ
แต่แม่พรุ่งนี้แม่ต้องไปนางร้ายนะ
โอเคนะคะดีใจไหมคะ
ดีใจที่สุดที่ iPhone มันคือหัวใจ มันคืองานแล้วมันคือ
แล้วเครื่องนี้เบากว่าเดิมด้วยค่ะ
ของ
มันเลิศค่ะ
เลิศมากขอบคุณนะจุ๊บจุ๊บรักหมดใจ
โอเคค่ะ หนูมีให้ของวันเกิดหนูแต่หนูมีให้พ่อ
เฮ้ย ไม่ได้
ให้ด้วยอ่ะ
งั้นพ่อต้องเอามาให้ตอนนี้เลย
เดี๋ยวค่อยให้ นี่ถ่ายคลิปไปด้วยอ่ะ
อ่ะโอเค
ให้แม่ไปแล้วค่ะ
ขอบใจมากลูก
เพราะว่าอันนี้พ่อยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
พ่อไม่เปลี่ยนเองมีพ่อคนเดียวจะเปลี่ยนอะไร
เพราะว่านี่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ค่ะ
อ้าว เฮ้ย เปลี่ยน
ลำบากอีกแล้วใช่ไหมคะ เปลี่ยนเครื่องค่ะ
หนู หนูทำ
อวยพรค่ะ
หนูทำให้พ่อทำให้พ่อเครียดอีกแล้วกว่าจะกว่าจะขอให้หนูจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ
อ่ะอวยพรค่ะ เออ
เวลาพ่อพูดอะไร
เฮ้
หนู
อะไรเนี่ย
หนู หนู หนู
นี่มีการสั่งสอนนะหนึ่ง
หนูก็ฟังฟังพ่อพูดมา
พ่อ หนูกับพี่พีทพ่อเข้าข้างใคร
ไม่ใช่เข้าข้างใคร
พ่อเข้าข้างแต่พี่พีท
คือคือความถูกต้อง เราต้องพูดถึงความถูกต้อง
โอเคบางทีโชคหยุดก่อนค่ะพอดีว่าอันนี้หมดพอดีค่ะ
อย่าง เดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิ เดี๋ยวดีไม่ได้พูดต่อหน่อย
สามสิบวิค่ะ
พ่อไม่พูดเรื่องอะไร แต่อย่างกรณีที่เราคุยกันเมื่อวานไม่ได้แต่ไม่พูดถึงว่าเรื่องอะไร
จบจบโอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊าย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ